สวัสดีค่ะ
ส วัสดีครับสวัสดีครับคุณจิ๊กครับ
สวัสดีค่ะพี่โอเลี้ยงค่ะ
ผมสมพงษ์ไกรธีรางกูลหรือโอเรียงคนหัวหมอครับ
พี่จิ๊กนวรัตน์ยุตนันท์ค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวขำทาง
ยำข่าวรั่วค่ะ
MVTV 5 แห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะซึ่งเราจะเสนอทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์แบบนี้เวลา 5 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะคะและถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาอะไรอยากจะทราบรายละเอียดอะไรจากรายการของเรา SMS มาหาเราได้นะคะ
ครับ
4642201 ค่ะ
ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามายังรายการของเราหรือจะ
ค่ะ
อวยพรปีใหม่ผ่านรายการของเราได้
ใช่แล้ว
จะส่งถึงใครส่งถึงคนที่คุณรักส่งถึงคุณพ่อคุณแม่หรือส่งมายังพิธีกรสองท่านนี้ก็ได้เรามี
ค่ะ
gift set มอบให้กับท่านที่ส่ง SMS มายังรายการของเราทุกๆวันครับจัดส่งให้ฟรีไปเลย
ถูกต้องค่ะของขวัญนะคะที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ยเราจะมอบให้กับคุณทันทีเลยนะคะแม้กระทั่งเป็นซีดี
แม่ ไหนเราอยู่ตรงไหนล่ะ หน้าไหนไม่มีแล้วอย่าง
ข้างหน้าที่ผ่านมา
อ๋อที่เราที่เคยผ่านมาที่เราวางไว้ให้เห็น
ใช่ค่ะมีทั้งซีดีมีทั้งตุ๊กตามีทั้งปฏิทินอะไรก็แล้วแต่ที่คุณผู้ชม
ปฏิทิน โอ้โห
SMS มาหาเราของทุกอย่างก็จะเป็นของคุณค่ะ
ครับ ซีดีก็ไปฟังในรถซีดี ธรรมะครับกับเพลงมหาสมปองกับรองไก่หลวงพี่มาแล้วแล้วก็โอเลี้ยงคนหมอด้วยไปฟังขำๆครับแล้วก็ปฏิทินเป็นปฏิทินธรรมนำสุขสมปองปี
ค่ะ ค่ะ
2515ก็จัดให้ท่านไป
และปฏิทินนี้นะคะขอบอกก่อนนะคะว่าไม่เหมือนปฏิทินคนอื่นด้วยนะคะเพราะว่าจะบ่งบอกถึงวันพระวันอะไรต่างๆนานาหมดเลยนะคะ
นะ ไม่เหมือนเลย โอ้โห ไม่มีที่ไหนครับ
ใช่ค่ะคุณก็จะได้ทราบจากปฏิทินว่าอันนี้วันพระจะไปทำบุญไหมจะไปโกนจุกบวชหน้าจะไปอะไรมีที่นี่หมดเลยนะคะจากหลวงพี่สมปองหมดเลย
มีที่ของหลวงพี่ ครับ ปฏิทินเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะ
ค่ะ
ท่านจะไม่ตั้งโต๊ะไปตั้งบนตู้เย็นก็เรื่องของท่าน
ใช่
ไปตั้งบนตู้กับข้าวก็เรื่องของท่านนะ
และแต่ท่านจะไปตั้งตรงไหนที่เหมาะสมที่ท่านจะเห็นมันอยู่ทุกวันแล้วก็เตือนความจำอยู่ทุกวันว่าวันวันหนึ่งเราจะทำอะไรกันบ้าง
ครับ เหมาะสม นั่นน่ะสิ
รับรองปฏิทินของเสด็จพี่นี่นะคะไม่ต้องกลัวค่ะ
หลวงพี่ไม่ใช่
ค่ะรับรองนะคะไม่ต้องกลัวเลยนะเป็นปฏิทินที่มีความสุขมากเลยนะคะวันนี้ก็ต่อเนื่องของเมื่อวาน
ครับ รู้สึกว่าไปไหน ไม่ใช่ไปวานไปไหน
สมุทรปราการต่อเนื่องกันมา
ต่อเนื่องกันมาเมื่อครั้งที่แล้ว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
พาผมไปที่สมุทรปราการไปงานวัดและครั้งนี้ไปดูอะไรอ่ะ
ถูกต้อง ก็ครั้งนี้ก็ต่อเนื่องให้พี่ไปดูชิงช้าสวรรค์
เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
นั่งชิงช้าสวรรค์กับเจ้าภาพงานชื่อพี่เต่าเห็นไหมคะเขาชอบมากเขาก็แนะนำให้รู้จักว่างานของเขาเนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น
เหรอ เหรอ ไปดูบริเวณงานว่าโอ้โหขนาดไหนยิ่งใหญ่อลังการหรือไม่นะงานวัด
ค่ะ แล้วก็ไปเล่นตุ๊กตาไปปาเป้าไปอะไรหมดเลย
มีนี่ไหม มีเมียงูไหม
เมียงูมีแต่เราไม่ได้ไปดู
มีเหรอ เหรอ
ค่ะกลัว
เมียงู
งูเราเป็นเมีย
<laughs> รอบเดียวบาทเดียวรูปได้คำได้แล้วจิ้มจิ้มจิ้มทีแรกผมก็ตอนเป็นวัยรุ่น
ค่ะ
ผมก็คิดว่าคนกับงูเป็นผัวเมียกัน
ไม่ต้องพูดว่าวัยรุ่นตอนนี้ก็วัยรุ่นอยู่
รุ่นอยู่
รุ่นเหลือน้อยที่จะอยู่
โอ้ย คือบาทหนึ่งรอบละบาทรอบหนึ่งในเพียงแป๊บเดียวนะ
อ่า ปิ๊ด
คือ
อ่า
ผมคิดว่าเขาเอาผู้หญิงเนี่ยกับงูเป็นผัวเมียกันจริงๆไอ้ลูกความที่ซื่อแล้วก็เอาบาทหนึ่งเหรียญใหญ่ๆแต่ก่อนเป็นเหรียญเท่าก้อนไฟฉายตากบอะเห็นไหม
ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ
ก็จอด <laughs> ก้อนไฟฉายตากบเหรียญบาทสมัยก่อนเขาเอากระป๋องฮอนมารับเนี่ยเราก็โยนป้องลงไปมันจะดังป้องเลย
ค่ะ ปุ้ง ค่ะ
ก็เข้าไปดู พอไปดูไอ้ไหนว่างูอยู่ตัวไหนไม่เห็นครับงู
น่าแต่เห็น
เห็นแต่ผู้หญิงครับผู้หญิงก็เต้นอย่างนี้คนเดียวจึ้งแล้วก็โอ้โหยังก็โอ่งราชบุรีอยู่คนเดียวตื่นตื่นตื่นเต้นไปสักพัก
อืม
สักพักไปถอดกางเกงฟับแล้วก็หมดรอบเฮ้ยอะไรวะงงนี่ไหนงูตัวไหนเมียตัวไหนไม่รู้เรื่องติดใจครับอยากเห็นอีกเพราะเมื่อกี้เห็นแวบๆหาตังบาทไม่เหรียญบาทไม่มีหมดแล้วสมัยก่อนไม่มีตัง
อืม อ๋อ หมดแล้วอืม
ไปหาก้อนถ่าน
อันนั้นคือเมียงูใช่ไหม
ครับก้อนถ่านไปฉายตากบอ่ะก้อนใหญ่ๆมันก็เท่ากับเหรียญบาท
อ่า ค่ะ
เลยคนก็โยนก็ป้องแล้วก็โยนป้องป้องมึงไม่ได้ดูหรอกเข้าไปดูอีกรอบ
อืมใช่ป่ะ
ไปเต็มๆเขาบอกรูปได้คำได้บาทเดียวห้ามมึงไปจิ้มบาทเดียว
อ่าจับได้รูปได้
อันนั้นงานวัดบรรยากาศงานวัด
ค่ะอันนี้ก็จะเหมือนกันเป็นบรรยากาศงานวัดเหมือนกันเราจะมีเยอะแยะไปหมดเลยสาวน้อยตกน้ำไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเงี้ยแต่
ครับ ฮะ นี่ก็ดีสาวน้อยตกน้ำ
ค่ะแต่เราไม่ได้พาไปดูเพราะว่า
แบบในแหยมยโสธรสาวน้อยตกน้ำ
ค่ะ เราไม่ได้พาไปนะเพราะว่าคนแน่นมากเราก็เลยไม่ได้พาไปแล้วก็ดูไปแค่ประกวดเด็ก
มัน อ๋อคนเยอะมาก ครับ
ร้องเพลงไปปาลูกโป่งไปนั่งชิงช้าสวรรค์ไปแนะนำสถานที่ในงานนั้นนะคะค่ะ
อืม อืม ครับ ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
มีอะไรเราไปดูกันเลยไหมล่ะ
เราไปดูกันเลยดีไหมคะไปเลยค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะจิ๊กก็ยังอยู่กับพี่เต๋าเลยนะคะเดี๋ยววันนี้จะให้พี่เต๋าแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็พาเที่ยวบรรยากาศรอบๆสถานที่ว่ามีอะไรกันบ้างในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เต๋าแนะนำตัวเลยค่ะ
พี่เต่านะครับวันนี้พี่เต่าก็คือชุนโชคชัยประทีปอุตสานนท์แต่วันนี้เป็นวันที่2แล้วได้เจอกันแล้วพี่เต่าจะพาพี่จิ๊กไปเที่ยวว่าในงานมีอะไรบ้างก่อนที่จะถึงวันเขาดาว
ค่ะ เย้
2555 ด้วยนะครับไปก่อนเลยดีกว่านะครับ
จุดแรกเราจะไปไหนคะชิงช้าสวรรค์
วันนี้ได้ เรามาการชิงช้าสวรรค์เขาคือว่าขึ้นชิงช้าสวรรค์แล้วจะได้ร่ำรวยไปถึงสวรรค์ด้วยกันเนาะไปครับ
เย้ ไปเลยค่ะ
นะครับมาพี่จิ๊กไปเที่ยว
Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Vixen and Blitzen and all his reindeer pulling on the rein. Bells are ringing, children singing, all is merry and bright. Hang your stockings and say your prayers, 'cause Santa Claus comes tonight. Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. He's got a bag that is filled with toys for the boys and girls again. Hear the sleigh bells jingle jangle, what a beautiful sight. Jump in bed, cover up your head, 'cause Santa Claus comes tonight.
เราก็เสร็จจากนั่งชิงช้าสวรรค์แล้วป่ะ
สนุกสนานไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราก็เรียกว่าได้ขึ้นบวนไปเรียบแล้ว <laughs> ไม่ใช่ เรียกว่าเราได้ไปสนุกสนานมาเรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็นสวนสนุกของเด็กๆอยู่นะครับยังไงแล้วก็มาได้มีทั้งสวนสนุกแล้วก็มีทั้งชิงช้าสวรรค์ต่างๆเดี๋ยวเรา รอบนี้นะครับก็จะพี่เต่าเองก็จะพาพี่จิ๊กไปเที่ยวร้านอาหารแล้วว่ามีอะไรอร่อยมากนะครับจะได้เข้ามาเจอกันในช่วงของเขาดาวปาร์ตี้ในครั้งนี้ด้วยนะที่คลองด่านนะครับ
แนะนำร้านอาหาร ค่ะ ค่ะไปดูร้านอาหารกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
ไปเลยด้วยกันเลยครับ เอาล่ะเราจะมาชิมอาหารที่นี่แล้วว่ามีอะไรบ้างในงานพี่จิ๊กนี่เรา
เย้ ร้านแรก
ขนมเบื้องก่อนเลย อร่อยแน่นอนที่ทำใหม่ๆสดๆนะครับ
โอ้อร่อยมาก
ร้านนี้อร่อยมาก
ค่ะ แล้วน้องแม็กค่ะ น้องแม็กนะคะ
อร่อยมากๆมีหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมทองขนมไทยโบราณนะขนมเบื้องแล้วก็ ขนมเนี่ยครับ เราฝากให้ ด้วยเลยให้กับ คนรายถ่ายในรายการ ขอบคุณนะครับ
ต่อไป
โอเคครับ เมื่อมาเที่ยวกันแล้วนะครับก็รู้สึกว่าหิวน้ำก็มาถึงร้านนี้เรียกว่าน้ำหวานกลิ่นหอมนะก็จะมีหลากหลายเป็นน้ำหวานที่เรียกว่าไม่มีสารเจือปนใดๆแต่ร้านนี้นะครับเป็นร้านของในทีมงานเหมือนกันของบริษัทบุญรอดนะครับมาชิมอาหารแล้วก็มาดื่มน้ำที่นี่ได้มีหลากหลายน้ำมีน้ำอะไรบ้างครับ
มีน้ำมะพร้าวค่ะ แล้วน้ำส้ม แล้วก็น้ำลำไยเก๊กฮวย กระเจี๊ยบ น้ำมะตูมเป็นน้ำสุขภาพนะคะ
เป็นน้ำเพื่อสุขภาพนะพี่จิ๊กเราก็มาทานได้ต่างๆนี่นะเดี๋ยว
ค่ะ
จะไปมาทานน้ำต่างๆ
ป่ะ
จริงๆตอนนี้เรามาถึงหน้าร้านพิซซ่าแล้วรสชาติอร่อยนะอยากกินพิซซ่าไหมใกล้
ค่ะ ค่ะ อยากกินมาก
วันคริสต์มาสต้องกินพิซซ่า
ใช่แล้ว
มีหน้าหลายๆหน้าเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไป ตามร้านอบมาจากเตาร้อนๆนะเตาร้อนๆตรงนี้มาดูพิซซ่าว่ามีอะไรอร่อยมากนะ
ใช่ ค่ะ
ไหนพร้อมหรือยังครับเจ้าของร้านวันนี้มีพิซซ่ามีหน้าอะไรบ้างครับ มีหน้าทะเลหน้าฮาวายเอียนด้วยนะครับ
มีทุกหน้าครับเลือกตามใจชอบได้ครับ
เรื่องตามใจชอบตรงนี้อยู่ที่ถาดเท่าไหร่ครับ
ก็ถาดละ49 บาทครับ
49 บาทเท่านั้นนะพิซซ่าไม่ต้องมาสะกด1122แล้ว
ใช่แล้วน่ารัก
มาซื้อตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวออกมาจากเตาร้อนๆเราก็มาชิมกันวันนี้เราจะได้อากาศหนาวๆได้กินพิซซ่าร้อนๆนะ
ค่ะ ถูกต้องร้านนี้ก็เป็นมินิพิซซ่าคือเป็นพิซซ่าระดับจิ๋วน่ารักมากค่ะ
เรามาดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่เราก็ได้มาแล้วนะครับรสของ พิซซ่านะครับลองชิมกันดูพี่จิ๊กดูอร่อยไหม
เอาเลยค่ะ อร่อย
อร่อยมากเลยนะครับเป็นไงแล้วก็
อร่อยมาก
มาเยี่ยมแล้วก็มาชิมกับอาหารที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันกันแล้วนะครับขอบคุณครับ
อร่อยมากค่ะ เดินมาตั้งนานแล้วเนอะเมื่อยนะน้ำส้มก็อร่อยมากเลยนะเนี่ย
เดิน น้ำส้มก็อร่อยมาอ้าวมาถึงร้านใครแล้วเนี่ย
ไป
เรียกว่าร้าน
ไป
ส้มตำไฮโซรูปใครเอ่ย
ลูกใคร
แล้วรูปใครเอ่ยเราสองคนนะได้ทำธุรกิจด้วยกันกับส้มตำไฮโซนะครับ
ค่ะใช่แล้ว
วันนี้ จะพาผู้ชมนะครับที่ในรายการมาดูร้านของพี่จิ๊กว่ามีส้มตำอะไรบ้างนะครับวันนี้ขายดีมากหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปตำข้างในให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงมีส้มตำผลไม้ส้มตำปูม้าส้มตำปูดำ
ค่ะ แน่ ผลไม้ ปูม้าปูดำส้มตำไข่เค็มส้มตำไทยเลิศเลย
ส้มตำไข่เค็มส้มตำไทยเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรให้กับ ในรายการดูว่า
ค่ะ เดี๋ยวจะไปทำให้ตากล้องดูว่าเราจะทำส้มตำอร่อยแค่ไหน
ทำ ใช่เราไปทำส้มตำ
ค่ะ
ไข่เค็มดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปในกันดีกว่านะครับ
ค่ะแป๊บเดียวค่ะไปเข้าไปเลย
นะครับตอนนี้พี่จิ๊กเราอยู่ร้านแล้วเรามาตำส้มตำไข่เค็มดีกว่า
ใช่แล้ว ถูกต้อง
อยากให้ดูรสชาติแปลกๆเป็นไงไข่ขาวตำปูม้าตำปูดำแล้วตอนนี้มาถึงตำ เรียกว่าตำไข่เค็มตรงนี้เนี่ยสดๆตรงนี้นะเดี๋ยวได้ตามมา
ตำไข่เค็มนะคะกำลังเป็นที่นิยมมากเลยอร่อยมากเลยค่ะตำเลยค่ะ
อันดับแรกใส่กระเทียมลงไป เสร็จแล้วก็ใส่พริกแห้งหน่อยนะครับ
ใส่ลงไปเลย
แล้วมาใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศนะครับ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศลงไปเลย
ใส่ลงไป
พริกตำนะครับแล้วใส่มะนาว
มะนาว
ต้องบีบสดๆนะมะนาวถึงจะอร่อยนะครับ
ต่อไป
มะนาวต้อง3 ชิ้นในรสชาติ
ให้รสได้อร่อยจัดๆ ต่อไป
นะแล้วก็มาใส่ น้ำปลาครับ
น้ำปลา
1 ทัพพี
หนึ่งทัพพีนะคะ
แล้วก็
ต่อไป
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขาม โอเค
คนเลยครับพี่จิ๊ก
คนเลย จ้า
จ้า นี่เราก็ใส่
ใส่ มะละกอ
ต่อลงไปนะครับ
ปาปายาป๊อกป๊อก
ครับ ใส่แครอทนะครับ
ฮะ ก็ชมว่าเจ๊
แม่ค้าส้มตำสวยมาก
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time, it's a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle up, pick up your feet, jingle all around the clock. Mix and mingle in a jingling ring. That's the Jingle Bell Rock.
ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนั้นอย่าลืมนะครับเรามาเจอกันได้หลังจากนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 25 จนถึงวันที่ 31 เขาดาวนะครับมาชิมส้มตำของพี่จิ๊กนวรัตน์เองก็ได้นะในส้มตำไฮโซที่นี่รสชาติอร่อยเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยค่ะตำเองก็ต้องบอกอร่อย
ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านของน้ำลายสอนะแต่ไม่เป็นไรเรามาเจอกันยังเหลืออีก6 วันด้วยกันนะครับ
อร่อยจริงๆเลย
เราตอนนี้จานนี้เราจะมอบให้กับผู้ชมที่ทางบ้านด้วยนะครับแต่ชิมไม่ได้ต้องมาที่นี่นะครับตอนนี้เราจะให้กับ ช่างภาพเราก่อนนะครับ
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree, have a happy holiday.
พี่จิ๊กตอนนี้มาถึงไหนแล้ว
จ้า ตอนนี้นะคะมาถึงร้านหมวกแล้วล่ะค่ะในงานเหมือนกันนะคะ
นี่ใกล้ปีใหม่นะครับอากาศห่นาวๆเขาอยากได้หมวกสวยๆงามๆก็มาเลือกได้เป็นของขวัญปีใหม่กันได้นะทีนี้เรามีหลายๆทรงด้วยกันพี่จิ๊กนี่แบบไหนแบบนี้จริงๆพี่จิ๊กต้องแบบนี้ใช่ไหม
ใช ชอบแบบนี้ เลิศ
อันนี้ก็สวยนะมีหลายๆแบบสีชมพูก็มีหวานแหวว
แม่ ว้าย
<laughs> นะครับใครอยากได้เป็นหมวกคาวบอยหรืออะไรแล้วแต่ก็เป็น แฟนซีต่างๆในร้านนี้นะก็มาซื้อ ได้ในช่วงปีใหม่เนี่ยเป็นของขวัญฝากทุกคนได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับมีหลากหลายเลยพี่จิ๊กชอบแบบไหน
ชอบแบบนี้เท่
เท่นะ
วัยรุ่น
วัยรุ่นนะครับของวัยรุ่นก็มีนะครับของหมวกของคาวบอยต่างๆก็มีหลากหลายนี่ก็คาวบอยก็มีนะครับอย่างนี้ก็สวยนะครับ ก็มาใส่อย่างนี้นะครับก็สามารถที่โชว์ได้นะคร นะครับใครอยากมีของขวัญปีใหม่สวยๆงามๆอย่างนี้เบอร์เอาฝากเพื่อนก็ได้นะครับก็มาที่นี่ด้วยกันมีของหลากหลายให้เลือก
เต่าอันนี้ก็สวยชอบแบบนี้
ชอบไหม ชอบไหน
เนี่ย
ไหน
พี่เต่าก็ใส่สวยใช่สวยเอาให้เขาลดหน่อยสิ
สวยไหมเอาไหม คุณโนรัตใส่แล้วบอกว่าทรงนี้สวยมากยังไงให้เป็นของขวัญปีใหม่เลยแล้วกันเนาะ
ไป
สวยมาก ถ่ายรูปแล้วจะนี่เจ้าของร้าน
ถ่ายเลยถ่ายเลยเจ้าของร้าน
ขายดีไหมครับในช่วงเทศกาลครับ
ขายดีมากเลยครับ
ขายดีมาก
นะครับหลังจากรายการของเรานะครับก็อยากให้ทุกคนขายดีในช่วงปีใหม่และเชิญชวนคนที่มาช่วงในปีใหม่ให้มาเรียงเหลืออีกหลายวันให้คนมาเที่ยวงานของเราหน่อยนะครับ
ครับมาเลยครับที่นี่ฮะรับรองครับสนุกสนานครับ
เต็มเลยค่ะ
นะครับก็นี่หนึ่งใน ผู้ที่มาขายของในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับให้ทุกคนได้มาจับจ่ายใช้สอยกันในราคาประหยัดนะครับหมวกนี้ราคาเริ่มที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ราคา199ครับขาย70 บาทครับ
โอ้
199ขาย70 บาทมีที่ไหนล่ะแต่มีที่นี่มาได้เลยนะมาช็อปได้เลยนะครับ
แล้วก็ขาย 70อ่ะ หมวกมา ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ชอบ เป็นตา
เอาล่ะแล้วมาถึงตอนนี้พี่จิ๊ก พรุ่งนี้ตอนเช้าแดดร้อนๆอ่ะ
ค่ะ
เราก็อยากจะมีแว่นใส่สวยๆงามๆอย่างนี้
ใช่แล้ว
ทำยังไงเราก็เข้าไปเลือกดูไหมครับว่ามีสีสันให้เราเลือกแบบไหนทั้งวัยรุ่นทั้งของผู้ใหญ่ก็มีแว่นสายตาก็มีแต่ไปดูแว่นวัยรุ่นกันดีกว่านะมีแฟนซีต่างๆน่ารักน่ารักเยอะแยะเลย
ค่ะ ว้ายน่ารัก
นี่เราจะใส่ได้ไหมอย่างนี้
ได้อ่ะ นี่
นี่คือแว่นแฟนซีที่เรามาใส่ให้ดู นะออกอากาศได้อ่ะ
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวพี่
ทีนี้มาดูแว่นสายตาตรงนี้ด้วยนะครับเมื่อกี้เข้ามาแล้วมีหลากหลายให้เลือกเลยทีนี้มาดูแว่นอันนี้ดีกว่าเหมาะหรือเปล่า
ซื้อเก็บ ซื้อมาเว้น 150 ใส่ตาสั้นใช่ไหม รถอยู่ไหนอะ เหรอเดี๋ยวนี้ก็ใส่รถ
นี่
นี่ก็ใส่รถหมดแล้วไม่ยิบ
อันนี้คิดว่าใส่แล้วคงจะ
น่ารัก 150เดี๋ยวพี่ซื้อไปเลือกเร็วเร็ว
หลบแดดได้นะเพราะเป็นมุมโค้งมาตรงนี้นะครับ
ใส่อย่างเงี้ย 150 ไปซื้อเร็วเลือกมา
มีหลากหลายให้เลือกนะครับ
เลือกให้เลย
ไม่ว่าใครที่มาดูในรายการแล้วก็อยากให้มา
นี่ไง พี่สั้น150มาค่ะ
ซื้อของไปช่วงปีใหม่ของเรานะครับไม่ว่า
สั้นเนี่ยของเขา อย่าเลือกแก่นะเอาเด็กๆ
หลากหลายที่กี้ผ่านมมาแล้วมีของช้อปปิ้งเยอะแยะเดี๋ยวเราพาไปอีกหลากหลายแต่อันนี้หนึ่งในรายการที่เรานำเสนอนะครับ
นี่นะ
ใครที่อยากมาก็เปิดตั้งแต่ตอน 6 โมงเย็นนะครับถึงเที่ยงคืน
สวย
นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสำหรับร้านนี้ด้วยครับ
เอาเหรอมากกว่า ของพี่ก็ อันนี้ ของจริงก็เป็นแบบนี้
เข้าเทศกาลปีใหม่แล้วเว้ย ร่ำรวยร่ำรวยกันนะ